กราบสวัสดีทุกชนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมธีรเดช พึ่งผลพูล แล้วก็สาระแทบไม่มี ในวันนี้เราจะมาเล่น Call of Duty Mobile ซึ่งเป็นเกม FPS ในมือถือ ที่หลายๆคนรู้จักและหลายๆคนก็อาจยังไม่รู้จัก วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้อะไรโหลดเอานี่ สกิน โอเค ได้ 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 เป็นโหลดเอา โหลดเอาแล้ว ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปกันเลย โอเค หาแมตช์เจอแล้ว นี่บ้านคิวเฮาส์ บ้านเล็ก ด้านเล็กครับ หมวกเวกเตอร์ ต้องใช้มีดแล้วกัน ชอบใช้มีด คราวนี้ต้องเป็นที่หนึ่ง โหมดนี้ตัวใครตัวมัน ไม่มีทีม สังหารได้ 20 คน ใครสังหารครบก่อนเป็นผู้ชนะ คามุย แล้วศพแรกไปแล้ว คามุย เออโห ตาย ดูอะไรกันเนี่ย โอ้ย AK 117 เออ คุณ อ่ะ คามุย คามุย โอ้ย หกแล้ว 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 เจ็ด แปด เก้า โอ้ easy game easy game ครับ easy game easy game
Advised, hostile hunter-killer drone inbound. Sentry gun ready to deploy. SAM turret ready for deployment.
Easy game easy game 12 แล้ว 12 แล้วครับ 12 แล้ว เออ โอ้โห อุดหนัก ความแค้นนะครับ โดนสะสม โดนเอาคืนเลย โอเค ใช้เวกเตอร์ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเบื่อใช้มีด เออ เออ โอเค อุ้ย เกือบ เจอ เออ โอ้ย โอ้โห ตลบหลังนะครับ โอเค ดาบจะใช้ได้แล้ว นี่คือทักษะโอเปอเรเตอร์ โอเค ใช้ได้ละ เปิดใช้เลย อุ้ยยา ฟัน อุ้ย ปิดฉากด้วย Shadow Blade นะครับ ที่ 1 20 คิว ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเติมปืนนี้ ผมไม่แนะนำ เพราะผมไม่ใช่สายเติม ทางบ้านไม่สนับสนุน เข้าใจด้วย MVP MVP
Mission accomplished.
อือฮึ โอ้ ตอนนี้มีขั้นใหม่มาแล้ว ซีซั่นใหม่ อะไรเนี่ย อ๋อ ภารกิจ ภารกิจ เล่นต่อจ้า เฮ้ย แล้วทีนี้ เจอแล้ว ไวนะ อุ้ย 100 ทั้งนั้นเลย เยอะสุด 99 98 100 โอเค เปลี่ยนรถเอา นี่ โอเค เริ่ม โอ้ แชทอะไรเนี่ย โอ้โห เอ้ย โอเค 2 คิว โอ้โห ลาดเขา ลาดเขา ดีนะไม่โดน งั้นตายแล้ว โอ้ย เกือบแตกนะครับ ผมนี่แหละเกือบแตก โอ้โห แตกจนได้ โดนหลังนะครับ โดนหลัง สวัสดีครับ อุ๊ย อุ้ย เกือบ โอ้ โอ้ นั่นไง มาแล้ว โดนล้างแค้นเลย อ๋อ เออ โห เฮดช็อต โอเค ไปตรงนู้นแล้ว โอ๊ย โอ้โห มาแล้ว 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 มันยังไม่ใช้นะ ไอ้ปืนเก็ตลิงกลัวเสียของ นั่นไง ว่าแล้ว โอเค อุ้ย โอ้โห ใช้ครั้งเดียวตายเลย อุ้ย ไล่ตามได้ติดแล้ว เราได้ที่ 1 เราได้ที่ 1 น่า โอเค อีก 5 คะแนนครับ 5 คะแนน นั่นไง ใครฆ่าไม่รู้ โอ้โห เยี่ยม ที่ 2 ที่ 2 ที่ 2 โอ้ ผิดใจคนดูเลยหรือเปล่า นั่น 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 โอ้โห เวกเตอร์ครับ ไม่ทันที่ 2 นะครับ เฮ้ย เยี่ยม เวกเตอร์ เฟนเนก เฟนเนก โอ้ ที่ 2 โอ้ ที่ 2 ที่ 2 ที่ 2 โอ้ ท่าอะไรวะเนี่ย ท่าสีไฟหรือเปล่า โอ้ ข้ามได้น้อยมาก ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อปืนนี้ เป็นปืนระดับ Legendary สีม่วง สวย 20,000 พรุ่งนี้ 5,000 ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่รับชม ขอบคุณที่รับชมรับฟังมา ไว้เจอกันฮาร์ดหน้า สวัสดีครับ เย้